การให้โอกาสและกำลังใจกับคนเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ ถ้าไม่มีใครให้โอกาสเราเลย เราจะเป็นอย่างไร เราจะอยู่อย่างไร จริงถ้าหากว่าโอกาสก็ไม่มีกำลังใจก็หมดสิ้นไป อันนี้ถือว่าเป็นจุดเหมือนตกต่ำเกือบจะที่สุดของชีวิตแล้ว เราคงไม่อยากมีชีวิตอยู่ในโลกต่อไป รู้สึกสูญเสียคุณค่าในตัวเอง ดังนั้นงานหนึ่งในชีวิตของหลวงพ่อที่ทำอยู่ประจำก็คือการให้กำลังใจ กับผู้ต้องขัง ให้โอกาสกับ ผู้ต้องขัง ในแทบทุกเรื่องที่หลวงพ่อให้ได้
นี่คือราชทัณฑ์ปันสุข ทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์
การเป็นนักโทษอยู่ในเรือนจำถามว่าเมื่อไหร่เราจะมีโอกาสได้ไปทำฟัน รักษาฟัน แน่นอนว่าโรคฟันมันเกิดขึ้นกับคนเราทุกคน แต่การที่เข้าไปอยู่ในเรือนจำมันก็เหมือนกับถูก ปิดกั้นโอกาสหรือโอกาสน้อยนิดที่ได้มีโอกาสไป รักษาฟันของตัวเอง ตรงนี้เองยังเป็นที่มาอีกเรื่องหนึ่งว่า หลวงพ่อได้ให้โอกาสกับคนที่อยู่ในเรือนจำมากมาย แต่หลวงพ่อก็ยังอยากเห็นมากกว่านั้น หลวงพ่ออยากให้โอกาสและคนที่ออกมาจาก เรือนจำแล้วได้มาบวช ได้มาเรียน ได้มาปฏิบัติ ขัดเกลาจิตใจให้สะอาด สร้างเสริมกำลังใจให้เข้มแข็ง ถ้าหากว่าจะลาสิกขาไปหลวงพ่อก็ยังคิดว่าเขาเหล่านี้ควรได้โอกาสในการทำงาน งานจะทำให้เขาอยู่ได้อยู่รอด และสามารถพึ่งตัวเองได้ คุณค่าของคน อยู่ที่การทำงานหรือทำตนให้เป็นประโยชน์ หลวงพ่อคิดว่าทุกคนอยากเป็นคนดี แต่สังคมเราก็อาจจะมาเสียอยู่ตรงที่ว่า คนที่จะให้โอกาสให้กำลังใจกันนั้นมีน้อย จึงขอเชิญชวนพวกเรา มาช่วยกัน นะเปลี่ยนคำว่าขี้คุกขี้ยา นะ ให้เป็นที่ทิศเป็นบัณฑิตเป็นผู้รู้ ให้เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถพึ่งพาตัวเองได้และที่สำคัญก็คือ ดำรงตน อยู่ได้ด้วยการเป็นคนดีเป็นพลเมืองดีของชาติบ้านเมือง และพึ่งพาตัวเองได้ หลวงพ่อคิดว่านี่คือสิ่งที่มีคุณค่าอย่างหนึ่งที่เราช่วยกันทำได้ จึงขอฝาก นะพวกเราทุกคนว่าเรื่องของขี้คุกขี้ยาก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ หลวงพ่อให้ความสำคัญอย่างยิ่งตลอด 20-30 ปีที่ผ่านมา ขอเชิญชวนพวกเรา ที่มี น้ำใจและมีความเข้าใจในปัญหานี้มาร่วมกันสร้าง บรรยากาศ ของการให้โอกาส ให้กำลังใจ กับพี่น้องของเราที่ผิดพลาดไป ให้เขาได้ เริ่มต้นชีวิตใหม่อย่างมี คุณค่าขอเจริญพร